จากวันนี้ ที่มีบุคคลซึ่งตั้งใจปฏิบัติ สามารถทรงกสิณสิบได้แล้วมาถามปัญหา ทำให้นึกย้อนกลับไปถึงสมัยที่ฝึกปฏิบัติใหม่ๆ ก็จะมีปัญหาหนึ่งซึ่งทุกคนจะพบเหมือนๆกัน ก็คือกำลังใจ ไม่ทรงตัว ภาวนาไปแล้วสงบได้เพียงเล็กน้อย หลังจากนั้นก็ฟุ้งซ่าน ซึ่งในส่วนนี้ หลวงพ่อวัดท่าสุง ท่านเมตตาสอนคาถาต่างๆให้ อาตมาเองซึ่งช่วงนั้น ต้องบอกว่าเป็นวัยรุ่น อายุยังไม่ถึงยี่สิบ จิตใจก็ย่อมฟุ้งซ่านสงสัยไปง่าย หลวงพ่อท่านจึงสอนคาถา ให้ทีละบท ว่าให้ไปภาวนา พร้อมกับรักษาศีล โดยให้ภาวนาครั้งละอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง เมื่อเกิดผลแล้วไปรายงาน ท่านก็ให้คำชมเชย แล้วมอบคาถาบทใหม่ซึ่งมีอานุภาพแบบใหม่ๆมาให้อีก เมื่อทำไปทำไประยะหนึ่ง พระคาถาต่างๆก็เริ่มมีมากบทขึ้น จนกระทั่งที่ใช้อยู่หลักๆก็เป็นสิบบทแล้ว จึงได้แบ่งเวลาภาวนาคาถาเหล่านั้น อย่างเช่นว่า เอาอย่างละสามสิบจบ เมื่อครบแล้วจึงเลื่อนไปคาถาอื่น แต่นี่หมายถึงว่าหลังจากที่ทำได้ผลแล้วทุกบท ได้ยังทำไม่ได้ผล ก็ให้ปักใจอยู่กับบทใดบทหนึ่ง แล้วภาวนาให้เกิดผลซะก่อน เมื่อ มีคาถาหลายบท ต้องแบ่งเวลาในการภาวนา ก็ทำให้สภาพจิตทรงตัวในระยะเวลาที่ยาวนานขึ้น ในเมื่อต้องแบ่งเวลาให้ทุกบท เนื่องจากหลวงพ่อท่านบอกว่าอะไรที่เราทำได้แล้ว ก่อนจะเริ่มบทใหม่ต้องทวนของเก่าให้คล่องตัวก่อน จึงไม่กล้าทิ้ง ถึงเวลาก็ภาวนาของเก่าก่อน สิบจบ ยี่สิบจบ สามสิบจบ หรือร้อยแปดจบ แล้วแต่จำนวนสั้นยาวของคาถา จนกำลังใจทรงตัวแล้วก็เปลี่ยนไปบทต่อไป ทำให้สามารถทรงสมาธิได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง โดยไม่รู้สึกฟุ้งซ่านรำคาญเหมือนสมัยก่อนหน้านี้ ดังนั้นในส่วนนี้จึงขอแนะนำแก่ญาติโยมทั้งหลายว่า ให้หาคาถาบทใดบทหนึ่ง ที่เรารักเราชอบ หรือว่าถ้ามีคาถาหลายบท ก็นำมากำหนดภาวนา อาจจะกำหนดไว้ว่าบทละห้านาที บทละสิบนาที หรือบทละร้อยแปดจบอย่างที่อาตมาทำก็ได้ เท่าที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านสอนเอาไว้ และที่อาตมาศึกษาเพิ่มเติม ปัจจุบันนี้ที่ใช้เป็นหลักๆอยู่ก็คืออิติปิโสสามห้อง ก็คืออิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโน อย่างน้อยก็จะภาวนาสิบจบ ซึ่งถ้าหากว่าเราภาวนาเรื่อยๆสบายๆดูลมหายใจเข้าออกให้เป็นธรรมชาติ ไม่ไปบังคับลมหายใจเข้าออก สิบจบนี้ใช้ระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควร แล้วก็มีพระคาถาชินบัญชรซึ่งเป็นบทยาว ก็จะภาวนาราวๆห้าจบเจ็ดจบแต่ละวัน หรือคาถาหลักที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านให้ใช้ในตอนธุดงค์ เอาไว้ทำลายอำนาจไสยศาสตร์ ซึ่งก็คือคาถาบารมีสามสิบทัศต่อด้วยนะโมพุทธายะ แล้วยังมีพระคาถาที่ท่านให้เสกข้าวกิน เพื่อป้องกันยาพิษยาสั่ง หรือว่าป้องกันการทำคุณไสย ซึ่งจะมีพระอภิธรรมเจ็ดบท ตั้งแต่กุศลธรรมาจนกระทั่งจบเหตุปัจจโย ซึ่งค่อนข้างจะยาว คาถาบทนี้ท่านบอกว่าถ้าหากว่าเสกข้าวกินเป็นประจำทุกวันตายแล้วร่างกายจะไม่เน่า แล้วขณะเดียวกันก็สามารถทำลายอำนาจไสยศาสตร์ต่างๆด้วย ส่วนอีกบทหนึ่งนั้นจริงๆแล้วเป็นสองบทควบกัน แต่ท่านให้ใช้รวมเป็นบทเดียว ในการเสกอาหารเป็นยา แล้วก็ทำลายอำนาจไสยศาสตร์ต่างๆ ก็คือคาถาของท้าวเวสสุวรรณกับ สมเด็จพระพุทธกัสสป ได้แก่ พุทธังมัจจิตธัมมังมัจใจศัตรูทั้งหลายวินาศสันติ ต่อด้วยพุทธังมัจจิตธัมมังมัจใจโรคภัยทั้งหลายวินาศสันติ นะ แล้วก็ยังมีคาถามหาสะท้อนหรือที่เราเรียกว่า คาถาเมสมุขาเป็นต้น หรือว่าคาถาพระมงกุฎพระพุทธเจ้า ที่ขึ้นด้วยอิติปิโสวิเศษอิ ซึ่งเป็นการใช้ในลักษณะของทิพจักขุญาณ คือบุคคลที่ภาวนาทำจนขึ้นแล้ว สามารถที่จะ อ่านหนังสือโดยที่ไม่ต้องเปิดเล่มดูได้ หรือว่าคาถาเมตตา ที่ใช้ภาวนาเพื่อให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งเมตตาของเรา ซึ่งหลวงปู่ปานวัดบางนมโคศึกษามาจากหลวงปู่แช่มวัดฉลองจังหวัดภูเก็ต ก็คือพระอรหังสุขโตภควานะเมตตาจิตเป็นต้น ท่านทั้งหลายชอบใจบทใดบทหนึ่ง ก็ให้ยึดบทนั้นขึ้นมาภาวนาทำจนเห็นผลจริงๆแล้วค่อยขยับไปใช้บทอื่น คำว่าเห็นผลจริงๆนั้นบางอย่างก็เห็นผลช้า อย่างเช่นสมัยอาตมาเป็นเด็กวัยรุ่น อายุสิบห้าสิบหก อยากได้สมเด็จวัดระฆังไว้บูชา เนื่องจากว่าเห็นเขานั่งส่องพระกันทุกวัน ซึ่งพระสมเด็จวัดระฆังเป็นพระในฝันของนักเล่นพระทุกคน ที่จะต้องหามาบูชาให้ได้ ก็ได้ยินท่านผู้รู้บอกว่าถ้าหากว่าภาวนาพระคาถาชินบัญชรไว้ทุกวันด้วยความเคารพเลื่อมใสจริงๆ สามารถอธิษฐานขอสมเด็จวัดระฆังจากหลวงพ่อโต ซึ่งเป็นผู้สร้างพระสมเด็จวัดระฆังได้ อาตมาก็ตั้งใจทำ แต่ว่าวางกำลังใจผิด ก็คือไปทำด้วยความอยากได้ ภาวนาไปปีหนึ่งก็แล้ว สองปีก็แล้ว สามปีก็แล้ว สมเด็จวัดระฆังที่ปรารถนามาไม่ถึงเสียที จนกระทั่งลืมไปแล้วว่าจุดประสงค์ในการภาวนาของเราก็คือต้องการพระสมเด็จวัดระฆัง แต่ว่าภาวนาจนชินแล้ว เมื่อถึงเวลาก็กำหนดภาวนาพระคาถาชินบัญชรเป็นปกติ ไปจนถึงปีที่สิบเอ็ด จึงได้พระสมเด็จวัดระฆัง มาจากท่านป่าไม้จังหวัดอ่างทองคือคุณมนตรีเชียงอาลีหนึ่งองค์ ซึ่งทันทีที่ได้มาก็โดนโยมขอต่อไปเลย แต่ว่าหลังจากที่รู้แล้วว่าถ้าหากว่าเราทำจริงโดยไม่หวังผล ตั้งใจไว้ว่าเราต้องการอะไรแล้วลืมความตั้งใจนั้นเสีย จากนั้นมีหน้าที่ตั้งหน้าตั้งตาภาวนาอย่างเดียว ก็จะสามารถ ได้สิ่งที่ตนเองต้องการได้ ซึ่งสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ญาติโยมสามารถนำไปปรับใช้กับการภาวนาของเรา ว่าถ้าสภาพจิตเกิดความเบื่อหน่ายไม่อยากภาวนา ก็หาพระคาถาบทใหม่ๆมาทดลองภาวนาดู ถ้าทำได้คล่องตัวหลายๆบท ระยะเวลาในการที่เราภาวนาก็จะยาวนานขึ้นไปเอง